สวัสดีครับ ผมนายไพบูลย์ พันธ์เมือง อ่าผู้เขียนหนังสือเรื่อง ครูไพบูลย์ เป๋หลังค่อม ผู้ไม่ยอมจำนนต่อคำเย้ยหยัน ก็ดังปกหนังสือที่วางอยู่ข้างหน้านั่นแหละครับ ซึ่งบริษัทนานมีบุ๊คจัดการจัดตีพิมพ์เมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม แต่เป็นชีวิตในวัยเด็กที่ที่ผมอายุยังไม่ถึงยี่สิบ ทีนี้ต่อมาพอหนังสือนี้ขายไปสักระยะหนึ่งผมก็เขียนเล่มที่สอง เพื่อจะบอกว่าหลังจากนั้นผมได้ต่อสู้ชีวิตมาอย่างไรบ้าง เช่นว่าผมจากที่ไม่เคยเรียนมัธยมผมได้เรียนจนจบมศสามหรือม หกแล้วจากนั้นผมก็สอบวาดเขียนตีโท สุดท้ายผมก็ ฝ่าฟันมาจนไปสอบบรรจุเข้าเป็นครูได้ แต่ถ้าว่าตลอดเวลานั้นผมก็โดน สังคมกดขี่เหยียดหยามดูถูกต่างๆนานา แต่ก็เป็นพลังผลักดันจนกระทั่งผม ได้สามารถไปเรียนต่อระดับปริญญาตรีที่มสวประสานมิตร แล้วพอจบจากมสวประสานมิตรออกมาผมก็ใช้ชีวิตเป็นนักเขียนดังผลงานที่อยู่ข้างหน้าได้รับเหรียญตราเครื่องราชอะไรพวกนี้แหละครับ แล้วสุดท้ายผมก็ได้ตำแหน่งอาจารย์สามระดับแปด สวัสดีครับน้องๆหลานๆที่ติดตามสารคดีชีวิตของครูไพบูลย์ เป๋หลังค่อม มาจนถึงตอนที่สามสิบเก้า เรื่องนี้เคยพิมพ์เป็นหนังสือเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม แต่เป็นชีวิตตอนวัยเด็กถึงวัยรุ่น ส่วนที่นำมาเล่าใน ยูทูบ เป็นการต่อสู้ชีวิตในวัยผู้ใหญ่ พอดีปีนี้ผมอายุแปดสิบแล้ว จึงอยากจะฝากเรื่องนี้ไว้รุ่นลูกรุ่นหลานผู้ที่เกิดมามีร่างกายบกพร่องหรือพิการ ได้มีกำลังใจในการต่อสู้ชีวิต ตอนนี้ขอตั้งชื่อตอนว่า ศิลปินกับสาวเปลือย บ้านพักของผมมีสามห้อง พอเดินขึ้นสุดขั้นบันไดเป็นระเบียง หน้าระเบียงคือห้องนอนใหญ่ที่ผมนอน ด้านขวาตรงกลางห้องเล็ก คือห้องครัว ห้องขวาสุดติดบันไดทางขึ้นคือห้องนอนเล็กอีกห้อง ทุกห้องผมต้องล็อกกุญแจไว้ กลัวแขกผู้ไม่ได้รับเชิญ ขึ้นไปใช้สิทธิ์ตอนกลางคืน ตอนที่ผมกำลังหลับ แต่ประตูห้องนอนของผมก็ใช่ว่าจะแข็งแรงอะไรนัก แค่บานไม้ยางเลื่อยสดๆจากบนเกาะ ที่ช่างไม้นำมาประกอบกันเข้าด้วย ชิ้นไม้ใหญ่เล็กหลายชิ้น ถ้าใครถีบแรงๆประตูเกลียวที่ติดกลอนตัวเล็กๆสองตัวล่างและบน ก็จะหลุดและถอนออก จากบานไม้ ได้ทันที ผมจึงไม่เคยรู้สึกว่าตัวเองปลอดภัย ตั้งแต่แยกออกมาจากบ้านกำนันมาอยู่บ้านพักครูหลังนี้ ผิดกับตอนที่ผมยังอยู่บนบ้านของกำนัน ที่ผมรู้สึกปลอดภัยแม้ท้องจะหิว สมหมายจะกลับบ้านทุกๆตอนเย็นก่อนวันรุ่งขึ้นที่ผมจะต้องเดินทางไปประชุม ประจำเดือน ที่บ้านนางย้อนหรือกิ่งอำเภอคุระบุรี โดยโกจ๋ายพ่อของเขาจะมารับ ดังนั้นคืนไหนที่สมหมายกลับบ้านเสียตอนเย็นนั่นแหละ เป็นคืนที่ขี้ในหัว ของผมจะขึ้นขี้ในตัวของผมจะขึ้นไปอยู่บนหัว แล้วยังอีกคืนที่ผมขึ้นไปบนฝั่งแล้วกลับลงมาแต่สมหมายยังไม่รู้ว่าผมกลับมาแล้ววันไหน เพราะการเดินทางไปประชุมของผมขึ้นอยู่กับว่า ภารกิจของกำนันเจ้าของเรือ เมื่อมาถึงบ้านพัก นอนคนเดียว เพราะสมหมายยังไม่มา ผมก็ต้องมานอนขี้ขึ้น ไปอยู่บนหัวต่อไปอีก ด้วยหูที่แว่วเสียงต่างๆดังมาอยู่ใกล้ๆบ้าน แรกๆก็ปลอบใจตัวเองว่า เสียงฮือๆทึดๆทือๆนั้นคือเสียงของนกเขาแมว หรือนกตบยุง แต่พอมีเสียงของสัตว์จำพวกอีเห็นหรือหมูสังมาควัดหรือกัดกันใกล้ๆบ้าน เพราะข้างบ้านยังเป็นป่ารก มีต้นไม้ใหญ่หลายต้น ผมก็เดาว่าเป็นเสียงของเสือ และพอบ้านโยกไหวเพราะลมพัดหรือเพราะอะไรก็ตามที ผมก็ป้อนข้อมูลเข้าสมองว่าพวกผีผีทั้งผีป่าและผีบ้าน คงจะยกขบวนมายืนเดินเล่นอยู่บนระเบียงบ้าน บ้านพักของผมอีกแล้ว และทุกคืนที่กล่าว ผมแทบจะเป็นบ้า ด้วยความหวาดผวาและนอนไม่เคยหลับ พอปิดภาคปลายปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด สมหมายถูกพ่อแม่มารับกลับไปอยู่ที่บ้าน ส่วนผมรีบขึ้นจากเกาะไปตลาดตะกัวป่า ขึ้นไปหมายจะบิดรถมอเตอร์ไซค์คันใหญ่ที่ผมฝากไว้กับปรารภ เที่ยวท่องให้ทั่ว ขับเที่ยวให้มันให้สมกับที่ผมจากมันมานาน ทว่า ปรารภทำผมเจ็บแสบมาก แม้จะไม่ได้เจตนาแต่เป็นความรู้เท่าไม่ถึงการ เขาเอารถผมไปจอดไว้ที่ไหนสักแห่งแล้วโดนมือเลวประทุษร้าย ปล่อยน็อตถ่ายน้ำมันเครื่องออกแล้วแปะไว้หลวมๆน้ำมันเครื่องรั่วซึมออกมาจากเครื่องหมด เท่านั้นยังไม่พอ มีคนบางคนสันนิษฐานว่า อาจจะโดนกากเพชร เทใส่ลงไปในรูเติมน้ำมันเครื่อง ทำให้เครื่องยนต์หลวมหมด พอผมมาเอารถไปขับรถสตาร์ทเครื่องติดแต่มีควันขโมง เสียงเครื่องยนต์ดังแคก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 กลับไปรถไม่มีกำลัง ผมพาไปหาร้านซ่อมช่างบอกว่า แครงชาร์ปหรือข้อเหวี่ยงหลวมหมดแล้ว ผมโกรธปรารภมาก รีบพารถไปขวากไว้ที่ร้านซ่อมไอ้ชาติ ที่ตลาดย่านยาว ให้ช่วยเปลี่ยนอะไรที่ชำรุดให้ใหม่ ผมพยายามสืบสาวราวเรื่องว่าปรารภไปทำอะไรมา ทำไมจึงมีคนเกลียดชังกลั่นแกล้ง ทำให้ได้พบว่า ปรารภเป็นหนี้ร้านค้าต่างๆในตลาดตะกั่วป่ามากมาย สาเหตุมาจากสาลี่ภรรยาผู้เป็นผู้ไปสร้างหนี้ ค่าสังกะสีที่มุงหลังคาบ้านปกติปรารภเคยผ่อนส่งให้ร้านค้าทุกเดือนพอสาลี่มาอยู่ปรารภไม่มีจะส่ง นอกจากนั้นค่าตัดเย็บเสื้อผ้าอาหารการกินข้าวสารทานกะปิสาลี่ไปเซ็นมาจากร้านแล้วรอให้ปรารภไปจ่าย แต่ปรารภหาไปจ่ายให้ไม่ทันทำให้ลูกหนี้เข้าใจว่าปรารภเบี้ยวหนี้ ปรารภจะไม่มี ปรารภจะไม่มีเงินได้อย่างไรในเมื่อใครๆก็เห็นว่าปรารภมีมอเตอร์ไซค์คันใหญ่ กว่าที่ใครๆในตลาดมีใช้ขับไปขับมา คนที่โกรธแค้นจึงหาทางกลั่นแกล้ง แต่ผู้มาแกล้งหารู้ไม่ว่า รถมอเตอร์ไซค์ที่ปรารภใช้แท้จริงเป็นรถของผม ผมไม่ว่าอะไรปรารภแม้แต่คำเดียวเพราะตอนนี้ผมอยู่ในฐานะเป็นน้องเขยแม้จะยังไม่ได้สู่ขอให้ถูกต้อง ผมจึงตั้งใจจะสู่ขอพี่ไรเสียให้เรียบร้อย พี่ไรบอกให้ผมไปหาเงินเพื่อพาไปเป็นสินสอดให้แม่ของเธอสักห้าพันบาท แล้วเราก็จะจดทะเบียนสมรสกันเลยไม่จัดพิธีแต่งงาน ปลายปีพอศสองพันห้าร้อยสิบสาลี่ทิ้งปรารภไปได้กับนายหัวรับเหมาก่อสร้าง ซึ่งมีฐานะดีมีรถยนต์กระบะขับ ปรารภเป็นม่ายและไม่มีใครอยู่ดูแลบ้าน พี่ไรจึงมาอยู่ช่วยดูแลบ้านและเลี้ยงหลานเพราะสาลี่ทิ้งลูกสาวเด็กหญิงอ้อมไว้ไม่ยอมเอาไปด้วย ส่วนผมในเวลาต่อจากนั้นบ้านของปรารภก็เหมือนบ้านของผมปรารภสอบวาดเขียนโทได้มีโรงเรียนมัธยมเปิดใหม่ที่อำเภอปะทิวปรารภมีตำแหน่งแค่ลูกจ้าง ของเทศบาลตะกั่วป่าจึงมาสอบบรรจุที่ปะทิว มีผู้สมัครแข่งขันสองคนปรารภสอบได้คู่แข่งสอบตก ปรารภจึงได้เป็นครูอยู่ในโรงเรียนที่บ้านเกิดของตนเอง คือโรงเรียนปะทิววิทยา และไม่มาตะกั่วป่าอีก ส่วนผมเดินทางไปหาแม่ที่นครศรีธรรมราชเล่าว่า ผมจะมีภรรยาแล้ว จะพาเมียลงไปอยู่ที่เกาะ แม่พอมีเงิน จึงมอบเงินห้าพันบาทมาให้ผม พอกลับจากนครศรีธรรมราชพี่ไรพาผมไปที่อำเภอปะทิวจังหวัดชุมพร บ้านของเธอแม่ขำแม่ของพี่ไรเห็นผมพิการก็ถามว่า แล้วนี่จะเลี้ยงดูลูกฉันได้หรือ และทำท่าเหมือนจะไม่ยกให้ แต่พ่อเริ่มพ่อของพี่ไรชอบผมท่านพูดว่าอืมไอ้คนนี้ขยันเก่งกูได้ยินชื่อมานาน เก็บเงินเก็บทองได้ดีกว่าไอ้ปารภและมีธรรมะธรรมโมไม่ประพฤติตัวเหลวไหลกินเหล้าเมายากูชอบ แล้วท่านก็หัวเราะ ที่บ้านของพี่ไรไม่มีพิธีอะไรมาก เพราะพี่ไรไม่ให้จัดงานแต่งงานแบบตำน้ำพริกละลายแม่น้ำ ซึ่งเธอได้บทเรียนมาตั้งแต่พี่สาวแต่งงาน แต่งงานกันจนลูกโตอายุห้าขวบยังใช้หนี้เงินกู้ที่กู้มาลงทุนจัดงานเลี้ยงไม่หมด พ่อแม่จึงแค่นิมนต์พระ มาถวายอาหาร เราตักบาตรร่วมกัน พระให้สวดมนต์ให้พรเรานั่งรับพรแล้วก็จบ ผมจึงได้รับพี่ไรกลับมาตะกัวป่าและพาพี่ไรลงเกาะคอเขาไปทันทีทั้งๆทที่โรงเรียนยังปิด ส่วนบ้านของปรารภที่ตะกัวบาบุญรับน้องสาวของปรารภแต่เป็นพี่สาวของพี่ไรสมัครใจไปอยู่เลี้ยงหลานหรือลูกสองคนของปรารภแทน ปรารภมีลูกกับสาลี่สี่คนเป็นหญิงสองและชายสองแต่ลูกชายสองคนพ่อแม่ของปรารภรับเอาไปเลี้ยงให้อยู่ที่บ้านพ่อแม่ของปรารภ ที่อำเภอปะทิว ต่อมาลูกชายคนโตของปรารภบุญรับซึ่งอยู่ตัวคนเดียวไม่มีสามีได้ขอไปเลี้ยงเป็นลูก ส่วนลูกผู้หญิงคนโตหรืออ้อมพอเป็นสาวสาลี่มารับไปอยู่กับตน ทำให้พ่อกับแม่และพี่สาวของปรารภช่วยกันเลี้ยงแต่ลูกผู้หญิงคนรองชื่อตุ๊กตาแต่เพียงคนเดียว วันที่ผมพาพี่ไรลงไปที่เกาะเขา กำนันทำธุระที่ตลาดย่านยาว เสร็จช้ากว่ากำหนด ทำให้ออกเรือจากตลาดย่านยาวในเวลาเกือบห้าโมงเย็น ทำให้ไปถึงเกาะเขาท่าเรือท่ายางเกือบมืด และน้ำลงจัด ทำให้ต้องจอดเรือไว้ไกลท่าต้องเดินบุกป่าโกงกางย่ำโคลนย่ำเลน ทำให้ผมคนขาพิการเดินไม่ถนัด จะล้มจมโคลนเสียให้ได้ แต่พี่ไรมีร่างสูงและแข็งแรง เธอหอบข้าวของพรุงพรังส่วนผมถือแค่กระเป๋าเสื้อผ้าใบเล็ก น้ำหนักเบาใบเดียว พี่ไรต้องคอยประคองพยุงผมไว้ไม่ให้ล้ม สร้างความขบขันให้กับกำนันและลูกๆบางคนพูดออกมาว่าเหมือนนางฟ้ากับยาจก และว่าผมโชคดีที่สุดในชีวิต เขาว่าที่จะหาคนอื่นให้ได้แบบพี่ไรไม่มีแล้ว และกว่าจะพ้นจากป่าชายเลนผ่านรากโกงกางที่รุงรังมาได้ ทำให้ต่างคนต่างแยก เรามาถึงบ้านพักประมาณสองทุ่ม ข้าวมื้อเย็นยังไม่ได้กิน พอขึ้นบ้านพักในบ้านมีแต่ตะเกียง จะไปตักน้ำมาหุงข้าวและอาบ ต้องจุดเทียนไขเดินไปกันสองคนมืดๆบ่อน้ำอยู่ห่างโรงเรียนไปประมาณร้อยเมตร ขุดไว้ในที่ลุ่มมีปลอกท่อปูนฝังลงดิน ผมโยนถังลงไปตักน้ำเสียงดังตุ๊บเหมือนถังน้ำกระทบดิน พอสาวขึ้นมาไม่มีน้ำแม้แต่สักหยด เพราะหน้าแล้งเดือนเมษายนน้ำในบ่อแห้งหมด ต้องเปลี่ยนที่เดินไปตักน้ำและอาบที่บ่อหลังบ้านกำนันไกลไปอีกสามร้อยเมตร ก็พี่ไรนั่นแหละเป็นคนหิ้วถังน้ำกลับมาขณะที่ผมหิ้วไม่ไหว คืนนั้นเกือบสี่ทุ่มจึงได้กินข้าวแล้วล้มตัวนอนอย่างเหนื่อยอ่อน แต่ในใจผมเป็นสุขที่สุดในชีวิตเหมือนได้ขึ้นสวรรค์นั่งเป็น ที่ได้พี่ไรคนที่สวยทั้งรูปกายและน้ำใจมาอยู่เคียงข้าง แต่ก็มีเรื่องเกิดขึ้นจนได้เรื่องนี้ผมยังเสียใจอยู่แม้เวลาจะล่วงเลยมาตั้งห้าหกสิบปีกว่าแล้ว วันแรกที่ผมพาพี่ไรลงไปอยู่ในเกาะ ชาวบ้านในเกาะพอเห็นคนสวยที่เกินหน้าเกินตา ก็คิดว่าเธอคงจะเป็นผู้หญิงไม่ดี ทำให้มีการพูดวิพากษ์วิจารณ์กันจนมาเข้าหูผม ผมไม่อาจจะระงับใจทำเฉยได้ จึงฟ้องร้องต่อคนที่พูดต่อกำนัน พอดีมีปลัดอำเภอกิ่งอำเภอคุระบุรีลงไปตรวจท้องที่ชื่อนายพนาพงเทพรักษ์ เป็นนายทะเบียนผู้จดทะเบียนสมรสให้ผมกับพี่ไร และปลัดพนารู้จักพี่ไรดีกว่า ดีว่าพี่ไรเป็นใครมาจากไหน ประกอบกับตอนที่พี่ไรเป็นสาวห้างปลัดพนาที่ดินอำเภอป่าไม้อำเภอ หลายคนก็ยังเคยไปจีบพี่ไรแต่แพ้ผมเพราะผมมีโอกาสได้อยู่ใกล้ชิดจนเห็นใจกันปลัดปลัดพนาได้อธิบายให้ชาวบ้านฟังว่า พี่ไรเป็นใคร เรื่องจึงได้ สงบ และวันเวลาก็ได้พิสูจน์ความดีของพี่ไร ขณะที่ผมไม่พูดกับชาวบ้านบางคนอยู่เป็นปีเพราะแค้นเคืองที่เขาโง่แล้วชอบสรุปแบบโง่ๆทว่าพี่ไรกลับไม่โกรธเคืองถือสา เธออภัยให้กับความโฉดเขลา ของชาวบ้าน เธอพูดดีและทำดีกับทุกๆคน มีข้าวของก็แบ่งปันและยังช่วยสอนนักเรียนชั้นป หนึ่ง ป สอง ให้ผมด้วยเพราะผมสอนคนเดียวไม่ทัน บางวันเด็กป หนึ่ง ป สอง อุจจาระแตกปัสสาวะรดกางเกงเปื้อนพี่ไรก็พาไปอาบน้ำและซักเสื้อผ้าให้ทำให้เธอกลายเป็นขวัญใจของชาวบ้านในเวลาไม่นานปีนั้นหรือสมัยนั้นใครที่เรียนจบมศสามหรือมหก สามารถเป็นครูช่วยสอนได้ ผมอยากจะให้พี่ไรเป็นครูช่วยสอน และให้เธอสอบอาวุธิ ครูพปปกส ทว่าพี่ไรชอบสามีที่เป็นครูแต่ไม่ชอบให้ตัวเองเป็น เธอกลัวว่าจะทำหน้าที่ภรรยาให้ผมได้ไม่สมบูรณ์ เพราะผมไม่ค่อยแข็งแรงเธอจึงทำงานให้ราชการฟรีๆและไม่ยอมใช้สิทธิ์ที่ช่วยสอบที่ช่วยสอนเด็กไปสอบอาวุธิครู หลังจากพี่ไรไปอยู่บ้านพักครูกับผมเราจะขึ้นจากเกาะก็ต่อเมื่อจำเป็นเช่นเมื่อผมขึ้นมาประชุมเธอไม่กล้าอยู่ที่บ้านพักคนเดียว ถ้าวันใดเรือกำนันยังกลับลงไปไม่ได้เราจะไปเยี่ยมบุญรับซึ่งตอนนั้นบุญรับ มีคนที่ทำเหมืองแร่มาชอบพอและตอนหลังก็ได้อยู่กินกันโดยไม่จัดพิธีแต่งงาน ผมกับพี่ไรจึงไปพักที่โรงแรมย่านยาวเพื่อว่าเรือของกำนันจะออก จากท่าเวลาไหนจะได้มาตามเราลงเรือได้สะดวก โรงแรมย่านยาวเป็นอาคารไม้มีสองชั้นค่าที่พักคืนละยี่สิบบาทสงบและสะดวกสบายพอสมควร เดือนเมษายนปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ผมต้องการไปสอบวาดเขียนเอกเพื่อเลื่อนขั้นและวิทยาฐานะให้ตนเอง ผมไม่มีเงินสำหรับเดินทางและค่าที่จะต้องไปใช้จ่ายในกรุงเทพ จึงบอกขายรถมอเตอร์ไซค์ที่แยกส่วนเป็นชิ้นๆรอซ่อมอยู่ที่ร้านไอชาติในตลาดย่านยาว ไปในราคา สองพัน บาทมีคนตะครุบซื้อไปทันที ผมพาพี่ไรไปฝากให้อยู่กับแม่ที่นครศรีธรรมราช มอบเงินเดือนไว้ให้เธอใช้สามร้อยบาท ที่เหลือผมสมทบเข้าเป็นค่าใช้จ่ายระหว่างไปสอบวาดเขียนเอกที่กรุงเทพ แล้วผมก็เดินทางโดยรถไฟขบวนนครศรีธรรมราชกรุงเทพ พอถึงสถานีหัวลำโพงผมถามตัวเองว่า จะไปพักที่ไหนดี ถ้าจะไปพักโรงแรมผมก็ดูว่าจะแพงเกินเหตุ และในฐานะที่ผมคุ้นเคยกับวัดมามาก มากกว่าที่ใดๆ ผมจึงนึกถึงวัดใหม่ยายแป้นวัดที่ผมเคยไปพักกับหลวงพี่บรรจบ ตอนผมมาจากเพชรบุรีมาสอบวาดเขียนตีโท แต่นั่นมันก็ตั้งห้าหกปีมาแล้ว หลวงพี่บรรจบ ท่านยังจะรอผมอยู่ที่วัดนั้นอีกหรือ ดีไม่ดีท่านสึกออกไปมีลูกมีเมียเสียนานแล้วก็ได้ เรื่องของเรื่องก็เลยต้องลองเสี่ยงดวงเอา จึงพอลงจากรถไฟผมขึ้นรถเมล์มาลงที่สถานีขนส่งสายใต้ จากนั้นก็เดินเข้าซอยบางขุนนนท์ติดคลองบางกอกน้อย และพอเดินมาถึงบันไดทางขึ้นกุฏิหมู่ผมดีใจที่ได้ยินเด็กวัด สองสามคนยืนและนั่งอยู่แถวแถวนั้น พูดจากันเป็นภาษาใต้ผมจึงถามด้วยภาษาเดียวกันว่าน้องมีพระที่มาจากวัดเมามาอยู่ที่วัดนี้มั้งไหม มีครับมีไล่รูป เด็กวัดวัยหนุ่มตอบ ผีอยากพบพระรูปไหนล่ะครับ ล่วงผีบรรจบอย่างอยู่ไหมผมถาม ล่วงล่วงผีบรรจบกลับไปตายตั้งห้าปีแล้วครับไปซึกแล้วด้วย งั้นพระที่อยู่ตอนนี้มีใครบ้างล่ะ มีฐานงบฐานกิจฐานมหาพองฐาน เด็กวัดบอกชื่อพระปักใต้เสียยาวยืดเพราะวัดนี้แม้แต่ท่านสมภารก็เป็นพระปักใต้ ฐานงบอยู่หลังไหน ตีขึ้นบันไดไปแล้วดูกุฏิแถวที่อยู่ทางด้านขวาห้องที่สาม ผมเดินขึ้นบันไดกุฏิหมู่ไปทันทีลักษณะกุฏิพระในวัดแถวภาคกลางต่างกับภาคใต้ตรงที่นิยมสร้างกุฏิมีใต้ถุนสูงแบบเรือนไทย ใช้เสากลมปูพื้นด้วยกระดานแผ่นใหญ่ และหนาขัดไว้เป็นเงามันวับ ปลูกเป็นหลังๆติดติดกันมีระเบียงหน้าห้องแล้วมีชานกลางเชื่อมต่อให้สามารถเดินไปมาหาสู่กันได้ไม่ต้องลงดินและไม่ต้องขึ้นบันได และลงบันไดจึงสร้างให้กุฏิหันหน้าเข้าหากัน ส่วนภาคใต้นิยมสร้างไว้แต่ละหลังแยกห่างเป็นเรือนไม้มีใต้ถุนบ้างเป็นตึกสองชั้นมีชั้นล่างติดดินถ้าว่าผมขึ้นไปเดินอยู่บนนอกชาน ไม่ทันเดินไปหากุฏิหลวงพี่สงบพระรูปหนึ่งก็ทักขึ้นเสียโขนอ้าวบุญมาได้ไงมาทำไรนี่ ผู้ที่ทักผมเคยเป็นสามเณร ตอนที่ผมยังบวชอยู่ที่วัดจะเมาชื่อเณรสมคิด มีอายุรุ่นราวคราวเดียวกันกับผม แต่ตอนนี้ท่านอุปสมบทเป็นพระ ท่านสมคิดดึงมือผมพาเดินไปที่หน้าห้องของท่าน แล้วนั่งลงตรงระเบียงยาวหน้าห้อง ผมเรียนท่านว่า ผมมารอบวัดเขียนเอก ท่านสมคิดถามผมอีกว่าแล้วให้เงียบไปอยู่ไหนแต่นานอ่ะตอนนี้สอนโรงเรียนไหนอ่ะ ผมเรียนท่านว่า ไปสอบเป็นครูชั้นประถม สอนอยู่ที่พังงาแต่อยู่ใกล้ๆกับอำเภอตะกั่วป่า ท่านพูดต่อไปว่า หันมาพักองผมดีว่า นานๆจะได้เจอกันที ไม่คิดว่าจะได้เจอกันอีก พูดแล้วก็ยังยกเอากระเป๋าของผมเข้าไปวางให้ตรงมุมด้านซ้ายของห้อง ผมรู้สึกยินดีเป็นที่สุดเพราะตอนที่ผมยังบวชเณรท่านสมคิดยกย่องผมและนิยมชมชอบผมมาก ท่านว่าผมวาด ผมวาดรูปผมมีฝีมือวาดรูปที่ล้ำหน้ากว่าทุกๆคนในวัดชะเมา กุฏิของท่านสมคิดมีพื้นที่เป็นแผ่นกระดานหนา ขัดถูไว้เป็นมันแววับ ไม้ปูพื้นแต่ละแผ่นชิดกันเป็นเนื้อเดียวไม่มีร่อง มีเนื้อที่กว้างพอสมควรท่านจัดให้ผมนอนที่มุมซ้ายชิดขวาโดยมีหมอนมาวางให้หนึ่งใบ ส่วนท่านนอนที่ขวาและท่านยังให้ผ้าจีวรเก่าๆและสบงให้ผมใช้ห่มและปูนอน แต่ผมกระดากในความเป็นฆราวาสเลยไม่เอา ผมขอนอนบนพื้นกระดานลื่นๆสะอาดและห่มผ้าเช็ดตัวผืนใหญ่ที่มีมาก็พอแล้ว เพราะเดือนเมษายนที่ผมไปสอบอากาศในกรุงเทพค่อนข้างร้อนจนนั่งเฉยๆยังเหงื่อออก เวลานอนจึงไม่ต้องห่มผ้า เช้าวันรุ่งขึ้น ด้วยความไม่เคยนั่งรถเมล์ ผมกลัวจับสายไม่ถูกและจะไปออกที่ที่ไม่ใช่สนามสอบ ผมจึงให้หนุ่มเด็กวัดลูกศิษย์ ท่านสมคิด ไปเรียกแท็กซี่มาให้คันหนึ่ง และผมนั่งแท็กซี่จากในวัดเหมยยายแป้นไปลงที่บริเวณภายในโรงเรียนเพาะช่าง ถนนตรีเพชร ในราคาสิบสองบาท ตอนแรกแท็กซี่จะเอาสิบห้าบาท แต่เด็กวัดหนุ่มที่กำลังเรียนช่างกลปีสาม ช่วยต่อรองลงมาให้ ที่หน้าตึกชั้นเดียวอยู่ทางปีกซ้ายของสนามหน้าโรงเรียนเพาะช่าง ผมพบผู้มาเข้าสอบหลายคนมารอสอบอยู่แล้ว สี่ห้าคนมาจากนครศรีธรรมราช ผมรู้จักดีและท้ายสุดไม่ว่าจะมาจากที่ไหนก็กลายเป็นคนคุ้นเคยกันไปหมด ทว่าการมาสอบวาดเขียนเอกของผมเที่ยวแรกนี้ ผมมัวไปกังวลอยู่กับพี่ไรว่าถ้าผมเข้ากรุงเทพจะพาเธอไปอยู่ที่ไหนดี ส่วนจะไปขวากที่บ้านบุญรับผมก็ยังไม่ไว้ใจเพราะ คนที่มาชอบบุญรับตอนแรกก็พยายามจีบพี่ไร ผมจึงไม่กล้าไปขวากปลาย่างไว้กับแมว ตอนที่ผมมาสอบที่สนามโรงเรียนเพาะช่างจึงมีการสอบ ชุดวิชาต่างๆไปแล้วถึงสี่ชุดวิชา คือความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับศิลป์ภาพหุ่นนิ่งและภาพคนเหมือน เหลืออีกห้าชุดที่ยังดำเนินการสอบอยู่คือภาพคนทั้งตัวภาพดอกไม้ภาพสิ่งก่อสร้างภาพบกและภาพทะเล ภาพดอกไม้มีดอกกุหลาบสีขาวเหลืองแดงชมพูจัดใส่มาในกะละมัง วิชานี้ถ้าในวาดเขียนโทก็คือวาดเส้น จึงไม่มีปัญหา ส่วนที่ผมสอบวิชานี้ตกถึงสองปีก็รู้แล้วว่าเพราะโดนแกล้ง ยิ่งพอมาวาดสีน้ำมันยิ่งวาดง่ายกว่าสีน้ำที่มีปัญหาคือภาพคนทั้งตัวเพราะเขาให้นางแบบตัวเป็นๆนั่งแก้ผ้ามาเป็นแบบให้วาด วิชานี้ทำให้ผู้เข้าสอบพากันวุ่นวายตื่นเต้นไปทั้งสองห้องสอบ หน้าต่างทุกช่องที่เคยเปิดรับแสงถูกขึงปิดด้วยม่านสีทึบ แล้วเปิดไฟในห้องแทน อาจารย์ผู้คุมสอบหญิงและชายสามสี่คนนั่งเฝ้าประตูไม่ให้บุคคลภายนอกเข้า และคอยตรวจหลักฐานของผู้เข้าสอบอันผิดกับการสอบวันก่อนๆทุกคนในห้องสอบต่างนั่งเงียบ ขณะอาจารย์ผู้ชายคนหนึ่งเปิดคอร์สอบรมศีลธรรมและจริยธรรมแก่ผู้เข้าสอบว่า พวกคุณต้องให้เกียรติกับนางแบบ อย่าแสดงกิริยาอาการใดๆให้เป็นการดูถูกดูหมิ่น พวกเธอเป็นเด็ดขาด พวกเธอไม่ใช่ผู้หญิงต่ำๆแต่เป็นนางแบบอาชีพ ที่เปลือยกายเพื่อศิลปะ และเปลือยกายให้กับพวกจิตรกรหรือศิลปินวาดรูปโดยเฉพาะ ค่าชั่วโมงที่วิทยาลัยแจ้งมาแพงมาก ถ้าพวกคุณทำกิริยาไม่สุภาพ แล้วพวกเธอลุกไปไม่ยอมนั่งเป็นแบบให้พวกคุณก็จะสอบตกกันโดยปริยาย อีกอย่างห้ามใช้กล้องถ่ายภาพมาถ่ายพวก มาถ่ายภาพเป็นอันขาด ให้วาดได้อย่างเดียวเท่านั้นใครฝ่าฝืนจะตัดสิทธิ์การสอบ แล้วอาจารย์ผู้คุมสอบก็ยกตัวอย่าง เหตุการณ์ในปีที่ผ่านมาว่าปีที่ผ่านมามีผู้เข้าสอบบางคนแอบถ่ายภาพของนางแบบ นางแบบจับได้ว่าโดนถ่ายภาพเธอรีบลงมาจากที่ขึ้นไปนั่งโพสท่า มาแย่งกล้องถ่ายรูปฟาดลงกับพื้นกลายเป็นเรื่องใหญ่โตทำให้ผู้เข้าสอบคนอื่นๆ พลอยไม่ได้สอบไป หลังจบการอบรมนางแบบสาวร่างระหงสี่คน แบ่งไปห้องด้านขวาสองคนห้องด้านซ้ายสองคนสวมชุดผ้าถุงนุ่งกระโจมอกก้าวขึ้นไปบนโต๊ะ และนั่งบนเก้าอี้ที่วางซ้อนอยู่บนโต๊ะอีกที อาจารย์ผู้หญิงและผู้ชายสองคนช่วยกันเอาผ้าม่านไปปิดกั้นสายตาพวก ผู้สอบขณะจัดท่าให้นางแบบนั่ง จัดท่าเสร็จจึงเอาผ้าม่านที่ปิดกั้นอยู่ออก เรือนร่างอันเปลือยเปล่าอลังจางของนางแบบจึงปรากฏขึ้น เธอนั่งเอนกายน้อยๆบนผ้าปูนั่งสีเขียวอ่อน มีม่านหรือฉากด้านหลังเป็นสีฟ้า เข้ากับบรรยากาศและแสงเงา ที่จัดไว้พอเหมาะพอดี ผู้เข้าสอบถูกแบ่งเป็นสี่กลุ่มสองกลุ่มแรกไปห้องด้านขวาอีกสองกลุ่มหลังอยู่ห้องด้านซ้าย แต่ละกลุ่มมีจำนวนผู้เข้าสอบประมาณสิบห้าคนต่อนางแบบหนึ่งคน ถ้าว่าใครอยากจะย้ายกลุ่มหรืออยากจะเลือกวาดนางแบบคนไหนหนึ่งในสี่คนให้เลือกได้ ทำให้เราต้องเปลี่ยนห้องเปลี่ยนที่กันไปมากว่าจะตกลงใจว่าจะวาดนางแบบคนไหน แต่ให้เลือกวาดนางแบบเพียงหนึ่งคนและส่งภาพเพียงหนึ่งภาพเท่านั้น นางแบบจะนั่งอยู่ในท่าที่จัดให้ยี่สิบนาทีครบยี่สิบนาทีเธอจะลงจากเก้าอี้มาเดินเปลี่ยนอิริยาบถข้างล่าง ห้านาทีแล้วจึงขึ้นไปนั่งใหม่ ยี่สิบนาทีแล้วพักห้านาทีเรื่อยไป จนกว่าจะหมดวันคือตอนเช้าสามชั่วโมงตอนบ่ายสองชั่วโมงเป็นเวลาบ่ายเป็นเวลาสองวันวันละห้าชั่วโมง เพราะการได้รับทั้งคำขู่และการอบรมจากอาจารย์ผู้คุมสอบ ทำให้ผม ตลอดเวลาที่มีที่เข้าสอบ ซึ่งเพื่อนๆมีทั้งหญิงและชายวาดภาพนางแบบ ไม่มีเสียงพูดคุยไม่มีแม้แต่เสียงไอหรือจาม เพราะทุกคนพากันระวังตัวกลัวไม่ได้สอบ เสียงที่เกิดขึ้นจึงมีแต่เสียงพู่กันหล่นดินสอตกกระป๋องน้ำมันก๊าซล้างแปรงล้ม ซึ่งผิดกับวันก่อนๆที่วาดภาพดอกไม้ วาดแจกันวาดหุ่นนิ่ง วาดผลส้มและกล้วยที่ยกมาวางบนโต๊ะทั้งเครือ ที่ทั้งวันได้ยินแต่เสียงหัวเราะหัวใกล้อย่างอารมณ์ดีและมีเสียงคุยเล่าเรื่องตลกโปกฮา ครับ ขอจบตอนนี้ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ถ้า ถ้าชอบก็โปรดกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามตอนหน้าต่อไปนะครับซึ่งผมจะเอามาลงใน Facebook ในชื่อไพบูลย์ภาษาในชื่อไพบูลย์พันเมือง เป็นภาษาไทยนะครับขอบคุณครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบตอนไว้แค่นี้ก่อนนะครับ แต่เรื่องราวการต่อสู้ชีวิตของผมยังมีอีกมาก ที่จะนำเสนอต่อไปเรื่อยๆโดยผมจะ นำลงใน Facebook ทุกๆวันตอนบ่ายๆนะครับ แต่วันไหนถ้าไม่ได้ลงก็ จะแจ้งให้ทราบ ใน Facebook ไพบูลย์ พันธ์เมืองพิมพ์ภาษาไทยนะครับ แล้วก็ขอบคุณสำหรับท่านที่ชอบแล้วก็กดไลค์กดแชร์เพื่อให้คนแก่คนนี้ได้มีงานทำ คือผมกำลังทำหน้าที่ครูภูมิปัญญาไทยสาขาวรรณกรรมนะครับ ขอบคุณครับ